สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ มื้อนี้นะครับสิพามาย่างเบิงราคามาเช็คเบิงราคางัวนะครับว่าตอนนี้เพิ่นขึ้นหรือว่าเพิ่นลงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวนำแน่แหละนะครับมีพื้นที่เลี้ยงนะครับผมเพื่อพี่น้องชาวเกษตรกรเฮาสนใจนะครับไปย่างเบิงนำกันครับพี่น้อง คู่นี้32,000บ่ครับ หนังหนาดีได้ลูกมันเนาะ มีตัวใดเนี่ยพี่
นี่มีตัวนี้กับตัวผู้นั่นกับแม่แดงแม่สาวพุ่นค่ะ
ตัว อ๋อตัวผู้แม่กับแม่สาว
จ้า แม่ลูกนี่ก็หมื่นกว่าบาท
ตอนนี้10,000 กว่าบาทบ่ครับ
ค่ะ19,500 บาท
19,500 บาทนะครับ
บ่ฮอด 20,000ผู้ใดมีเงิน20,000ได้ไปเลี้ยงแม่ลูก
ได้ทั้งคู่เลย
แม่นค่ะ
พอซื้อคักเนาะ
มันราคาดี
แม่นครับราคาดีขนาดเลยช่วงนี้
แม่น
ผู้ใดมีเงินเก็บเนาะซื้อไปเป็นเงินฝากเจ้าของไว้ในอนาคตได้
แม่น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  เป็นเงินออมแล้วก็
แม่นครับ
มันได้กำไรกว่าธนาคารอยู่
ครับ
เอาว่าเราหั้นเมื่อยแหน่
ไปเบิ่ง
เบิ่งลูกก็ได้ ลูกก็บ่แม่นลูกเสีย
เออ
เอาคือให้ สิได้ขายแล้ว
สิได้ขายแล้วบ่มีผู้จองแล้วบ่นี้
แม่น <laughs> บ่จ้ะ
<laughs>
คิดว่าราคาถูกปานนี้เขาก็สิไว้แบบนี้ล่ะ
เออ
คันเขาเจ้ามาก็โทรมาแหน่เด้อ
เท่าใดครับผมตัวนี้เท่าใดก็
19,500 บาท
19,500 บาทนะครับแม่ลูกนะครับผม
แม่นค่ะ
ถ้าผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงนะครับผมติดต่อได้นะครับเอ้ยเบอร์โทรหนังนอ
093
093
107
107
9524
9524ชื่อว่าจังไดครับ
ค่ะ สุบันค่ะ สุบันชื่นตาเด้อค่ะฮ้อยสุบัน
นายฮ้อยสุบรรณชื่นตานะครับผมติดต่อได้นะครับเพิ่นส่งบ่ครับผม
แม่นค่ะ ส่งค่ะ
ส่ง
ไอ้ใกล้ไกลค่ะเบิ่งระยะใกล้ไกลค่ะ
มี อ๋อไกลๆส่งได้ แต่ว่าไกลเนี่ยก็จาก
ขอค่าน้ำมันเนี่ยค่ะจัก500 จั่งซี้นะค่ะ
ขอ ครับผมเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันกะเนาะ
ค่ะ
<laughs>
เราก็ขอบ่หลายดอกว่าใกล้ไกลถ้าเกิดว่าใกล้เราก็ส่งฟรี
ครับผม ครับ
ค่ะ จริงแม่ขาวนี่เพิ่นเอิ้น15,000ค่ะ
แม่ขาวนี่15,000เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
15,000 บาทงัวแม่นางเนาะ
แม่นค่ะ
ยังบ่ทันสมอีกจักหน่อยก็สิสมแล้วล่ะผมว่า
แม่นค่ะ พู้นแม่แดง แม่แดงนี่ของเงินนี่ล่ะ13,700 บาท
13,700 บาทเนาะ
ค่ะ แม่นางแดงพร้อมผสม
พร้อมผสมแล้ว
ค่ะ
อาจารย์สิพ่อมันตัวใดฮะ นั่นตัวแม่
ว่ามันหนังหนานะ
สมน้ำกันนั่นตัวนั้นแม่
มันตัวแม่เขาจูงเมื่อรถนี่
<laughs> เอามาเฮ็ดพ่อพันธุ์แล้วน่ะ
บ่ของข่อยออกแล้ว
อ๋อ
31อยู่ของน่ะตัวบ้องยัง
เพิ่นฮ้องเท่าใดล่ะนี่
ตัวนี้เพิ่นห้องบ่แพงดอก
อันนั้น
เท่าใดบุ
โคมนี่อัน35แม่กับลูกลูกตัวแม่
อ๋อ
เพิ่นขายเป็นโคมเลยจ้ะ
ขายเป็นคู่เป็นคู่เลย
กับพ่อรุ่นอยู่
35
โอ้หนังหนาดีเด้
ตัว
อันนี้มันเล่
ผู้นี้กับแม่เพิ่นนอน
ครับ
33
พอรุ่นอยู่นี่
แม่มันมีลูก
อันนี้เพิ่นห้อง35เด้อครับพี่น้อง
35
หนังหนาดีแล้วครับ ลูกแม่เด้อครับผม
35อ๋อที่แม่มันยืนขึ้นนะบอก
แม่นแล้ว
อืม
33นั่นโคมนั่น
ลูกใดนี่ตัวนี้
ตอนนั้น 33
อันนี้ก็
ลูกที่เท่าใดของแม่นั่น
แต่ลูกเนี่ยลูกสองนี่แหละ
ลูกที่สองมันปะ แปลว่าแม่เขาบ่ทันสมนั่นน่ะ
ยังอยู่แหละผม
ยังมาได้สมมาแล้วเพราะว่ามันแค่เจ้าของ
ยังอยู่
มันจอยเนาะบอกง่ายๆเนาะ
เจ้าอันบ่มีน้ำท่วมน้ำท่วมอำเภออันทางบ้านผมมันบ่มีห้องมองอันเอาไว้
อันนี้ลูกแม่ย่างดีด้วยครับผม
อื
จุดแดงจุดนั้น
มเป็นจนกันเนาะ
มันบ่มีมองเอาไว้ดิสันเอาขึ้นโน่นเลยสัน น้ำท่วมหมดเด้อำเภอนาทม
งามค่ะงัวเธอ ว่าจะเป็นงัวไปยังข่อยกับงัวแหละได้หางกันลา
แม่นอยู่บ่ซั่น
อันนี้โคมนี่นะครับผมโคมนี้เท่าไหร่ก็พ่อ โคมนี้เท่าไหร่ก็
อันนี้ลูกมันยังถือว่างามมัน
33บอกพ่อเพิ่นว่า ลูกเถิกนะครับผมสีแดงๆนะครับ สีแดงคักขนาดเลยครับ ลูกเพิ่นสามารถไปเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตได้เลยนะครับผม
มันจูบเด็กเข้าไปเทียบเบิ่งค่ารถแม่
โอ้หนังหนาคักครับพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่น ให้ลูกดีครับ